สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC บอสบิ๊ก สะใจสุดๆหลังมีดราม่าเรื่องที่ดิน ล่าสุดบอสบิ๊กเตรียมทำสิ่งนี้ ปาดแม่นเตรียมทำอีหยังน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะสืบเนื่องมาจากประเด็นดราม่าเนาะครับพี่น้องที่มีทางลูกน้องนะครับของทางคุณแพรวพราวนั่นแหละครับพี่น้องนะครับที่เพิ่นอยู่ คาเฟ่นะครับยโสธรนะครับพี่น้องได้มีการออกมาไลฟ์สดนะครับแล้วก็บอกว่า อาณาจักรอันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับของ บอสแพรวพราวนะครับหรือว่าของคุณแพรวพราวนั่นแหละครับซึ่งพอ FC บอสบิ๊กได้ยินก็ค่อนข้างบ่พอใจนะครับพี่น้องเพราะว่า รู้ทั้งรู้อยู่ว่าที่ดินตรงนั้นแม่นบ่ครับพี่น้องเป็นของบอสบิ๊กโฉนดก็เป็นชื่อบอสบิ๊กประมาณเนี่ยพี่น้องยังสิออกมาไลฟ์สดมาอวยบอกว่าเป็นของคุณแพรวพราวอยู่ประมาณนี้พี่น้องที่เป็นประเด็นดราม่านะครับล่าสุดนะครับเมื่อวานนะครับทางบอสบิ๊กเพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดพี่น้องเรียกก็มีบางช่วงบางตอนนะครับบอสบิ๊กเพิ่นบอกเพิ่นโทรหานะครับสร้างแล้วก็กับทางแม่บ้านที่ดูแลบ้านอยู่ยโสธรครับเพิ่นบอกว่ามื้ออื่นสิพาลูกๆในค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับสิแวะไปกินข้าวสิแวะไปบ้านเพราะว่าเพิ่นมีงานอยู่อำนาจนะครับพี่น้องเพิ่นก็เลยสิแวะไปประมาณนี้พี่น้องนะครับหลังจากที่ FC ได้ยินนะครับว่าบอสบิ๊กสิแวะไปบ้านแล้วสิพาลูกๆในค่ายเนี่ยไปกินข้าวอยู่บ้านพร้อมเรียกได้ว่าดีใจแล้วก็สะใจสุดๆเลยนะครับ ให้มันรู้มั่งว่าใครคือเจ้าของตัวจริงประมาณนี้พี่น้องนะครับหลังจากนั้นนะครับจะสิมี ทางเพจสบายดีพี่นะครับทางเพจสบายดีทุกดีนะครับพี่น้องเพื่อนก็ได้เอามาโพสต์นะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ โพสต์แรกเพื่อนบอกว่าแบบนี้ครับเพื่อนบอกว่าเลิงนกทาสะเทือนเจ้าของตัวจริงเตรียมกลับไปบ้านที่ยโสธรนะครับแล้วก็ โพสต์ต่อมาพี่น้องนะครับ ทางเพจสบายดีทุดีเพื่อนก็โพสต์ว่า รบกวนถือโฉนดไปด้วยเด้อทำเป็นป้ายปักไว้ก็ได้นะครับ คนแถวนั้นจะได้เจียมเนื้อเจียมตัวนะครับอ๋อไม่กลับบ้านนาน หมาจะเห่าเป็นธรรมดาอย่าถือสาเด้อว่าสั่นครับพี่น้องหมานี่คือสิบ่เป็นหมาอีดีหรอกครับพี่น้องนะครับน่าสิ เปรียบเทียบนั่นแหละครับนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็สิมี FC นะครับเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับท่านแรกนะครับท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ถ้ามันเห่ามากๆแนะนำเอาน้ำสาดไล่เลยจะได้รู้สำนึกบ้างนะครับ แล้วท่านต่อมาท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่า พนักงานคาเฟ่รู้ยังเจ้าของอาณาจักรคือใครนะครับกสินาสิหมายถึงคนที่ออกมาไลฟ์สดแล้วบอกว่าอาณาจักรอันกว้างใหญ่ไพศาลของคุณแพรวพราวนั่นแหละครับพี่น้องเพิ่นก็เลยถามกลับ ตอนนี้รู้หรือยังว่าผู้ใดคือเจ้าของตัวจริงประมาณนี้ครับ ท่านต่อมาก็เลยมาคอมเมนต์ต่อนะครับ บอกว่า มีบางคนรีวิวคาเฟ่แอนด์สวนน้ำฉ่ำนะครับ ลงในเพจตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายพี่น้องเพิ่นก็มาคอมเมนต์ต่อว่า คนนี้แหละที่วันก่อนไลฟ์สดแบบไม่อายปากเลยนะครับ ว่าอาณาจักรอันกว้างใหญ่เป็นของบอสหญิงก็คือคุณแพรวพราวนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ทั้งๆที่ตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นของใครที่ตัวเองชงกาแฟเป็นที่ของใคร ยังกล้าจะปากดีอีกทำเป็นพูดเอาใจเขาบอสหญิงนะครับ ก็เรียกได้ว่า FC บอสบิ๊กนี้ถือใจและก็สะใจมากๆเลยพี่น้องนะครับ ที่บอสบิ๊กสิแวะไปบ้านยโสธรแล้วสิพาลูกๆนะครับ ในค่ายโตเกียวมิวสิกไปกินข้าวพร้อมพี่น้องนะครับ ไปกินข้าวที่บ้านยโสธรเลยนะครับ จะได้รู้ซะบ้างว่าใครคือเจ้าของตัวจริงนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็คือบอสบิ๊กแล้วก็แวะของเราเป็นปกตินะครับ แต่ว่า FC นะครับก็สิได้ให้ลูกน้องอีกฝั่งหนึ่งนะสิได้ฮู้นะครับว่าผู้ใดคือเจ้าของตัวจริงบ่แม่นว่าออกมาไลฟ์สดแล้วบอกว่าเป็นของอาณาจักรนะครับ เป็นของบอสผู้หญิงเพิ่นประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ